กฎทองของศาสตร์แห่งความสำเร็จนั่นก็คือความคิดของตัวเราเอง วันนี้หากเราต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องใด เหตุการณ์ใดก็ตามที่คุณต้องการให้คุณคิดถึงเรื่องนั้นบ่อยๆ ซ้ำๆ บ่อยๆ ซ้ำๆ และตาตรึงมันอยู่ในความคิดความรู้สึกของคุณ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น เริ่มต้นด้วยความคิด วันนี้หากเราต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีคนรักที่ดี หรืออยากประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คุณต้องการ ให้คุณเริ่มต้นจากความคิด เพราะความคิดมันจะนำพาเราเป็นต้นตอที่จะนำพาเราโยงใยไปถึงเรื่องต่างๆ คนที่ดี สิ่งที่ดี แวดล้อมที่ดี แนวคิดที่ดี ความคิดไอเดียสร้างสรรค์ที่ดี เพราะเมื่อเราคิดเฉพาะในสิ่งที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นใจ สิ่งแวดล้อมของเรามันจะดีขึ้น เราจะพบเจอคนที่ดีขึ้น คนที่คอยช่วยสนับสนุนในเรื่องทุกๆอย่างที่คุณต้องการ อยากจะให้มันผ่านไปได้ด้วยดีเสมอ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความคิดของเราเป็นจุดศูนย์รวมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเมื่อเราคิด เราได้ใส่ความรู้สึกเข้าไป โปรแกรมจิตเข้าไปยังจิตใต้สำนึกของเราใหม่ นั่นแหละค่ะ ให้คุณทำบ่อยๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ ในทุกๆวัน ในทุกๆวัน ในทุกขณะจิตที่คุณนึกถึง แล้วเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณหงุดหงิด คุณไม่สบายใจ คุณคิดถึงความทุกข์ ให้คุณเปลี่ยนความคิดแล้วโยงใยไปถึงในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น เมื่อคุณทำแบบนี้ได้ สิ่งที่คุณต้องการอยากจะสำเร็จ สิ่งที่คุณต้องการอยากจะเห็นในชีวิตของคุณ นั่นแหละค่ะ มันจะปรากฏเด่นชัดขึ้นในทุกๆวัน เมื่อคุณทำแบบนี้ เพียงแต่เราต้องเพิ่มทักษะในการทำให้มันเข้มแข็งขึ้นในทุกๆวัน เหมือนที่เราต้องฝึกทำอะไรสักอย่าง ฝึกหัดขับรถ ฝึกเรียนภาษาอังกฤษ เราต้องทำย้ำๆในทุกๆวัน เพื่อมันกลายเป็นทักษะที่มันเข้มแข็ง และนั่นมันจะกลายเป็นตัวเราในที่สุด เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม โค้ชนุช สวัสดีค่ะ